การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนถึงจะชอบแกล้งแต่ไม่ได้แกล้งชอบ เรื่องนี้ตามคำขอของน้องผู้ชายคนนึงค่ะ ที่ขอแนวพระเอกขี้แกล้งจนนางเอกโกรธจัด แต่สุดท้ายพระเอกก็สำนึกผิด และต้องขอขอบคุณบทจากน้องโบด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะเท็ดดี้ เดี๋ยวเชอรินจะไปซื้อน้ำ ขืนเอาเท็ดดี้ไปด้วย ฝุ่นตามถนนได้จับแน่ๆ <laughs> ยายปุ๊กปิ๊กเอ้ย ไปแล้วเหรอ ทิ้งของเล่นไว้ด้วยแฮะ เล่นตุ๊กตางั้นเหรอ ไร้สาระ ดูสิว่าถ้ากลับมาแล้วไม่เจอเจ้าเนี่ย จะทำหน้ายังไง เท็ดดี้ เชอรินกลับมาแล้วจ้า ดูนี่สิ ชาเขียวยี่ห้อเนี้ย อร่อยมากนะ เอ๊ะ เท็ดดี้ เท็ดดี้หายไปไหนแล้ว นี่ นายวิว เห็นเท็ดดี้ของฉันหรือเปล่า นายเอาไปใช่ไหมอะอะไร ยายปุ๊กปิ๊ก อย่ามากล่าวหากันนะ ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ฉันมีชื่อ ฉันชื่อเชอรีน เลิกเรียกแบบนั้นสักที อีกอย่าง ถ้าไม่ใช่นายจะเป็นใคร <laughs> ก็ไม่รู้ดิ มันอาจจะมีขาเดินไปเองก็ได้อะ เอ้า โทษทีนะ พอดีว่าฉันรีบ อยากเล่นก่อนน่ะ นายคนนิสัยเสีย ทำไมไม่ไปต่อคิว <laughs> ฉันเกลียดนาย เร็วๆเนี้ย เราก็คงไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกแล้ว
ป่ะลูกเชอรีน คุณพ่อน่ะขนของเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแม่ หนูเองก็ดีใจที่จะได้ไปอยู่ที่อื่น
งั้นก็ขึ้นรถเลยลูก เดี๋ยวเราจะไปถึงที่นั่นมืดซะก่อน
เฮ้ย ทำไมบ้านหลังนี้ปล่อยให้เช่าซะแล้ว ครอบครัวยายนั่นย้ายออกไปแล้วเหรอ อาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้ เดี๋ยวลองกลับบ้านไปถามคุณแม่ดูดีกว่า บ้านหนูเชอรีนน่ะเหรอ เขาย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นแล้วล่ะจ้า เห็นว่าคุณพ่อเขาได้งานใหม่ที่นู่น อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ น่าเบื่อจัง แบบนี้ก็ไม่มีใครให้เราแกล้งแล้วอะดิ เอ๋ วันนี้จะมีเด็กใหม่เข้ามาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เห็นว่าเป็นผู้ชายนะเชอรีน
นายวิว นี่อย่าบอกนะ ว่านายคือเด็กใหม่
เฮ้ยเชอรีน นี่เธอรู้จักกับเขาด้วยเหรอ
<laughs> บังเอิญจัดแฮะ แต่ก็ดีได้มาเจอยายปุ๊กปิ๊กที่นี่อ่ะ คงยังนิสัยเดิมสินะ ต่างคนต่างอยู่ อย่ามายุ่งกับฉันก็แล้วกัน ไง ใจคอจะไม่ทักทายเพื่อนเก่าเลยเหรอ จะมาหาเรื่องฉัน หรือว่าจะมาหาอะไรของฉันไปซ่อน ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าแกล้งเธอเนี่ย มันสนุกกว่าแกล้งคนอื่นเยอะเลยอะ โรคจิตไปให้พ้นเลยนะนายวิว อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โห ดุซะด้วยแฮะ ไม้ถูหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้วางไว้ตรงนี้นี่นา คนยิ่งต้องรีบทำเวรความสะอาดอยู่ หาไอ้นี่อยู่เหรอ ถ้าพูดกับฉันดีๆ ฉันก็อาจจะคืนให้อ่ะนะ เอ๊ะนี่ โตๆกันแล้วนะ เลิกเล่นเป็นเด็กๆสักที เฮ้ย เธอร้องไห้ทำไมอ่ะ ฉันจะให้นายดูหลักฐานไง ว่าตั้งแต่นายเอาเท็ดดี้ของฉันไปซ่อน สภาพจิตใจฉันแย่ขนาดไหน มัน มันก็แค่ตุ๊กตาป่ะ ลูกพี่ลูกน้องคนสำคัญที่เสียชีวิตไปเป็นคนให้ฉัน นี่คือหลักฐานการรักษา ฉันเริ่มเป็นโรคซึมเศร้าก็เพราะนาย ชะเชอรีน ฉัน ฉันไม่รู้มาก่อน ฉันขอโทษ ขอโทษงั้นเหรอ อันที่จริง นายไม่ควรทำแบบนี้กับใคร ถึงแม้ว่าเขาจะป่วยหรือไม่ได้ป่วยด้วยซ้ำ แบบนี้ใช่ไหมที่นายต้องการน่ะ ก็ได้ตามที่ต้องการแล้วนี่ เชอรีน ฉัน เชอรีน เดี๋ยว พอกันที ผู้ชายอย่างนาย ฉันเกลียดที่สุด ฉันไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อรวบรวมเงินซื้อให้เธอเลยนะ ถึงมันจะแทนเจ้าเท็ดดี้ตัวนั้นไม่ได้อะแต่ก็ช่วยรับไว้ที แน่นอนว่ามันแทนกันไม่ได้ แต่ว่าฉันจะรับเอาไว้ก็แล้วกัน เพราะว่าฉันไม่ได้ใจร้ายเหมือนนาย ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆ หลังจากนั้นหมอนี่ก็มาคอยดูแลช่วยเหลือฉัน เขาเริ่มสนิทกับฉัน โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว พูดจริงนะเชอรีน ถึงฉันจะเคยชอบแกล้ง แต่ว่าฉันไม่ได้แกล้งชอบแน่นอน หรอ นายวิว แต่นายก็ทำวีรกรรมเอาไว้ตั้งเยอะนี่ ฉันยังไม่อยากเชื่อใจ เชอรีน ฉันชอบเธอจริงๆ ฉันไม่ได้แกล้ง พักหลังเนี่ย เรียกชื่อฉันได้แฮะ ทีเมื่อก่อน ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กตลอด อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าเธอยังไม่อยากเชื่อใจก็ไม่เป็นไร แต่ว่าให้โอกาสฉันบ้างนะ โอเค ฉันจะเก็บไปคิดดูก็แล้วกัน อันที่จริงก็ใจอ่อนแล้วล่ะ แต่ก็แค่อยากแกล้งกลับบ้าง นิดนึง สำหรับเรื่องนี้เนี่ย น้องเขาก็เป็นคนตั้งชื่อพระเอกนางเอกมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งค่ะ เป็นการชดเชยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามและกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ